สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะกับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เอาใจทุกคนเลยค่ะเพราะว่าเราทุกคนต้องก้าวสู่วัยเกษียณและที่สำคัญนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้นอกเหนือจากเรื่องสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็คือเรื่องของเงินค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะไปดูกันก่อนว่าบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะตลาดหุ้นวันนี้สามารถบวกได้สดใสทีเดียวนะคะปัจจัยสำคัญก็มาจากตลาดต่างประเทศที่ฟื้นตัวขึ้นโดยเฉพาะเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติที่เริ่มกลับเข้ามาในบ้านเราเนื่องจากค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะคะหลังจากธนาคารกลางสหรัฐบอกว่าน่าจะเลื่อนการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนหน้าออกไปก่อนทำให้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเปรียบเทียบกันแล้วเงินบาทของเราก็เลยแข็งค่าขึ้นดังนั้นก็เลยมีเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติไหลกลับเข้ามาลงทุนในบ้านเราเพราะว่าเขาก็จะได้ประโยชน์สองต่อทั้งหุ้นที่ปรับขึ้นมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะบวกกับด้านของกำไรอัตราแลกเปลี่ยนด้วยวันนี้ดัชนีตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย เซ็ต Index นะคะเลยปิดไปได้ หนึ่งพันสามร้อยหกจุดสองเก้า ขึ้นมาประมาณ เก้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะยืนได้เหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่น ล้านบาทด้วยกันค่ะ นั่นคือภาพของการลงทุนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้แล้วก็ทุกคนนะคะต้องให้ความสนใจก็คือเรื่องของการวางแผนเกษียณค่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะว่าทุกๆหนึ่งวินาทีจะมีคนที่ฉลองครบรอบอายุ หกสิบ ปีถึง สอง คนทั่วโลกด้วยกันนะคะนั่นก็หมายความว่าถ้าเดินมา เก้า คน หนึ่งใน เก้า ก็จะเป็นคนที่มีอายุเกินกว่า หกสิบ ปีค่ะและ สามสิบสี่ ปีนับจากนี้ไปประชากรที่สูงอายุจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งใน ห้า เลยทีเดียวนะคะซึ่งประเด็นนี้ก็เลยถูกตั้งคำถามว่าแล้วเราจะเตรียมพร้อมกับการวางแผนเกษียณได้อย่างไรบ้างค่ะเริ่มกันที่นิยามของคำว่าผู้สูงอายุกันก่อนนะคะผู้สูงอายุก็หมายถึงว่าคนที่มีอายุเกินกว่า หกสิบ ปีนะคะซึ่งตอนนี้เองหลายประเทศก็กำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเช่นเดียวกับประเทศไทยและถ้าไปดูผู้สูงอายุทั่วโลกเลยนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวเลขนั้นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดแต่ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในอีก สามสิบสี่ ปีข้างหน้าค่ะ ส่วนที่ประเทศในเอเชียนะคะจำนวนผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่มากกว่าโดยสัดส่วนของผู้สูงอายุในเอเชียนั้นจะเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะซึ่งนั่นก็จะเท่ากับว่าประเทศเอเชียมีคนแก่มากกว่าทั่วโลกนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะบ้านเราเนี่ยถ้าดูในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้สูงอายุอยู่ที่เกือบ สิบ ล้านคนแล้วนะคะหรือประมาณ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบสี่ ปีข้างหน้าประชากรที่สูงอายุจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะเป็น สามสิบเเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มากกว่าค่าเฉลี่ยของโลกด้วยค่ะปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้เพราะว่าคนแก่ที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงวัยแรงงานที่ลดลง คนที่จะมาทำงานหารายได้เลี้ยงคนอื่นนะคะก็น้อยถอยลงไปด้วย และคนแก่เหล่านี้ก็จะเป็นภาระให้กับลูกหลานต้องดูแลรวมถึงภาครัฐด้วย ซึ่งประเด็นสำคัญที่คนที่สูงอายุเหล่านี้ให้ความสนใจแล้วก็กังวลมากที่สุดเชื่อหรือไม่ว่าเป็นเรื่องความมั่นคงทางการเงินค่ะเพราะว่าหลายคนมีระบบบำนาญที่ไม่ค่อยดีนักโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนานะคะเนื่องจากว่าภาครัฐเองดูแลไม่ทั่วถึงและแรงงานส่วนใหญ่ก็อยู่นอกระบบด้วยอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องการให้บริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพเพราะว่าผู้สูงอายุอย่างนี้นะคะก็มาพร้อมกับโรคภัยที่เพิ่มมากขึ้นถ้าเขาไม่ได้รับการดูแลที่ดีพอก็จะเจ็บป่วยแล้วก็เป็นภาระให้กับลูกหลานต่อไป ส่วนสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุนั้นก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะแต่อย่างไรก็ตามมีตัวช่วยกับเรื่องนี้นะคะเพราะว่าถ้าไปดูญี่ปุ่นนะคะจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีก็ทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีคนดูแลนะคะไม่ใช่คนแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์ค่ะในญี่ปุ่นเองมีหุ่นยนต์ที่ดูแลผู้สูงอายุแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันหรือแม้แต่หุ่นยนต์ที่มาช่วยให้ผู้เจ็บป่วยนั้นใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากยิ่งขึ้นนะคะนั่นคือภาพของผู้สูงอายุทั่วโลกนะคะที่เรานำมาฝากกันแต่ในฐานะที่เราเป็นคนไทยค่ะก็เลยอยากจะให้มองนะคะว่าแล้วประเทศไทยจำนวนผู้สูงอายุเป็นอย่างไรรวมถึงสัดส่วนของผู้สูงอายุนั้นจะทำให้เราวางแผนการเงินได้มากน้อยแค่ไหนทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขบอกไว้นะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นถึงปีละ ห้าแสน คนด้วยกันนะคะนั่นหมายความว่าถ้านับจากนี้ไปอีกสักประมาณ สิบปีด้วยกันนะคะผู้สูงอายุเนี่ยจะร่วมๆสิบสี่ล้านคนนั่นหมายความว่าถ้าเดินมาห้าคนหนึ่งในห้าก็จะเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีค่ะ ส่วนอายุเฉลี่ยนะคะของคนไทยในปัจจุบันนี้ถ้าไปดูเพศชายจะพบนะคะว่าเขามีอายุขัยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม ปีขณะที่เพศหญิงนะคะมีอายุเฉลี่ยที่ยืนยาวกว่าเกือบเกือบเจ็ดสิบเก้า ปีด้วยกันนะคะและนี่คือตัวเลขณวันนี้นั่นหมายความว่ากว่าพวกเรานะคะจะสูงอายุหรือกลายเป็นคนแก่เนี่ยตัวเลขของอายุขัยก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับด้วยค่ะ ที่น่าสนใจก็คือเมื่อเราเห็นว่ามีผู้สูงอายุเยอะแบบนี้แล้วนะคะตัวเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าคนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีเหล่านี้ สามารถที่จะมีเงินพอใช้ยามเกษียณเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะคำถามคือแล้วอีก เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างไรเรียกได้ง่ายก็คือเป็นคนที่เกษียณทุกข์นั่นเองค่ะประเด็นสำคัญนะคะที่ทำให้คนที่สูงวัยเหล่านี้เป็นคนเกษียณทุกข์นะคะก็เพราะเขาไม่รู้ว่าจะต้องมีเงินไว้ใช้ในยามเกษียณมากน้อยแค่ไหนวันนี้เราเลยนำวิธีการคำนวณเงินที่ต้องใช้ในยามเกษียณมาฝากแฟนๆ Smart Biz ติดตามไปพร้อมๆกันนะคะแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันของกลต.นะคะหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็สมาร์ทโฟนนะคะในชื่อว่า Start to Invest ถ้าดูแล้วเราคลิกเข้าไปนะคะเรื่องของการวางแผนเกษียณไปคำนวณเงินกันนะคะว่าเงินที่ต้องการณวัยเกษียณมีแค่ไหนสมมุติให้ปัจจุบันนี้เราอายุ สามสิบ ปีนะคะแล้วก็จะเกษียณอายุตอน หกสิบ ปีค่ะระยะเวลาที่ใช้หลังเกษียณก็คืออายุขัย แปดสิบ ปีก็แปลว่าเราต้องใช้เงินอีกประมาณ ยี่สิบ ปีสมมติว่ามีเงินที่ต้องใช้อยากใช้ประมาณ สองหมื่น บาทนี่ยังไม่รวมเงินเฟ้อนะคะแต่ถ้ารวมเงินเฟ้อแล้วเชื่อหรือไม่ว่าเงินจำนวนนี้จะกลายเป็น สี่หมื่นแปดพัน บาททีเดียวนั่นหมายความว่าเราต้องมีเงิน สิบเอ็ดล้านหกแสนบาทค่ะหลายคนตกใจกับตัวเลขนี้แต่นี่คือตัวเลขจริงที่ถูกคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะคำถามคือคนวัย สามสิบ ตอนนี้ถ้าจะต้องมี สิบเอ็ด ล้านในวัย หกสิบ ปีเหนื่อยแน่ๆแต่ว่ามีวิธีการค่ะถ้าคำนวณนะคะว่าตอนนี้เรามีเงิน หนึ่งแสน บาทอยู่แล้วนะคะแล้วเราต้องการ สิบเอ็ดล้านหกแสน บาทในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าถ้าเราฝากเงินได้ผลตอบแทน สองเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเก็บเงินกันเดือนละ สองหมื่นสามพัน บาทไม่น้อยนะคะเพราะว่าหลายคนอายุ สามสิบ ปีรายได้อาจจะยังไม่ถึง สองหมื่น บาทด้วยคิดใหม่ค่ะถ้าผลตอบแทนประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะเชื่อหรือไม่ว่าตัวเลขของการเก็บเงินก็จะน้อยลงเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นแต่ถ้าเราทำผลตอบแทนได้เพิ่มขึ้นเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะตัวเลขของการเก็บเงินนะคะก็จะลดน้อยลงเหลือเพียงประมาณเดือนละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ นั่นคือตัวเลขจริงที่อยากคำนวณให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะว่าตัวเลขเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อเดือนแต่ว่าถ้าเราสามารถออมได้นำเงินไปลงทุนได้ สิบเอ็ดล้านหกแสนบาทเพื่อใช้ในวัยเกษียณก็เป็นไปได้นั่นก็หมายความว่าเราก็จะมีเงินใช้เดือนละ สองหมื่น บาทต่อไปจนถึงสิ้นอายุขัยในวัย แปดสิบ ปีนะคะคำถามก็คือแล้วเราจะไปหาผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ มาได้จากไหนถ้าย้อนกลับไปดูนะคะสำหรับผลตอบแทนของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในค่าเฉลี่ยที่ผ่านมานั้นประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่การลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะวันนี้เราก็เลยนำกราฟมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วสามารถลงทุนได้แต่ก็สามารถบริหารความเสี่ยงไปพร้อมๆกันได้ค่ะดูกราฟนี้ไปพร้อมๆกันนะคะถ้าเรานะคะอยากจะลงทุนในผลตอบแทนของหุ้นที่มีความเสี่ยงมากหน่อยนะคะนั่นคือลงหุ้น หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอลัมน์ซ้ายมือสุดของคุณผู้ชมนะคะสีส้มที่เข้มที่สุดก็หมายถึงความเหวี่ยงหรือว่าความผันผวนของตลาดหุ้นไทยถ้าลงทุนหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในรอบหนึ่งปีมันจะเหวี่ยงเยอะมากและอาจจะทำให้เงินของเราติดลบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราสามารถที่จะลงทุนได้ต่อเนื่องนะคะในระยะเวลา สิบ ปีสีส้มอ่อนที่สุดใน สาม กราฟแรกจะหมายถึงตัวเลขที่ทำให้เราได้ผลตอบแทนเป็นบวกได้นั่นหมายความว่าถ้าเราลงทุนในตลาดหุ้น สิบ ปีได้ผลตอบแทนสุทธิจะเป็นบวกความผันผวนก็จะน้อยลงด้วยนะคะ และถ้าเราสามารถลงทุนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในคอลัมน์ที่สองจากขวามือนะคะเชื่อหรือไม่ว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็มาจากหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำหน่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้ภาคเอกชนหรือเงินฝากสัดส่วน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระจายการลงทุนก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะบริหารเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะรู้แบบนี้แล้วอย่าลืมวางแผนการเงินด้วยซึ่งกลยุทธ์การลงทุนที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องเริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรานำรายละเอียดมาฝากกันแน่นอนนะคะ